หลังจากที่ผ่านการถ่ายทำหนังสั้นในภารกิจสุดท้ายมาแล้ว ก็ถึงเวลาที่น้องๆทั้งสามจะต้องฉายหนังสั้นให้ไอดอลของเราดู ไปดูกันเลยว่าหนังสั้นของน้องๆจะออกมาเป็นอย่างไร
ฮัลโหลเนี่ยกำลังรีบไปลัดข้ามสะพานแดงแล้ว แกจะให้ฉันเดินอ้อมสะพานทำไมแค่นี้แหละรีบไปละ
หาสมุดเล่มนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ของหนูจริงๆด้วยขอบคุณนะคะ เมื่อคืนหนูยังแก้โจทย์ข้อนี้ไม่ได้เลย อาจารย์ช่วยแก้ให้เหรอคะ
ความรู้น่ะนะนักศึกษา ที่เราคิดว่าเรารู้เนี่ย บางทีเราก็ไม่รู้ แต่ที่เราคิดว่าไม่รู้เนี่ย บางทีเราก็คงรู้เข้าสักวัน
ขอบคุณมากนะคะ เอ่อว่าแต่อาจารย์ชื่ออะไรอะคะหนูไม่คุ้นหน้าอาจารย์เลยอะค่ะ
อาจารย์ชื่อ เกียรติศักดิ์ เสนาภิบาลครับ
อ๋ออ๋อขอบคุณมากนะคะอาจารย์เกียรติศักดิ์แล้วถ้าครั้งหน้าหนูจะมาถามการบ้านอาจารย์อีกหนูจะเจออาจารย์ได้ที่ไหนอะคะ
อาจารย์ก็อยู่แถวนี้แหละครับ
อ๋อ
รีบไปส่งงานเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทัน
อ๋อขอบคุณมากค่ะอาจารย์งั้นเดี๋ยวหนูรีบไปส่งการบ้านก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ถึงอาจารย์ เกียรติศักดิ์ เสนาภิบาล ด้วยรักและอาลัย สองสี่แปดหก
พี่บูมอยู่ไหนนะ อืมพี่บูมอยู่ไหนเนี่ย พี่บูม
อืม
ว่าแล้วพี่ต้องมานั่งวาดรูปอยู่ตรงนี้
อ้าวไงน้องขวัญ เลิกเรียนแล้วเหรอเรา
ค่ะเลิกเรียนแล้ว พี่บูม
หืม
การวาดรูปต้องใช้จินตนาการเหรอคะ
อืม ใช่ทำไมเหรอ
พี่บูม
หืม
พี่บูมชอบอาจารย์เฉลิมชัยปะ
หืม หืม มันคือจิตวิญญาณมันคือสรรพสิ่งทั้งหมดของโลกใบนี้ มันคือความเร่าร้อน
มันคือศิลปะ
พี่ว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้ว เหรอฮะอะไรนะแม่งสัตว์เอ้ย อืม พี่ขอตัวแล้วไง แหลมปิ้ง พี่ไปหลาดินสอมา ปะ กลับบ้านเถอะ แม่รอแย่ละ
เอาละครับมาจบไปแล้วครับสำหรับสามภารกิจครับแล้วตอนนี้นะครับพี่เมธอยู่กับเรานะครับพี่เมธครับพูดถึงภาพรวมหน่อยครับ
ครับ ถือว่าเวลาเวลาที่เราให้โจทย์ไปมันค่อนข้างจะบีบบีบคั้นนะครับ มันน้อยมากอย่างเช่น
ครับ
เราจะต้องถ่ายหนังสั้นกันโดยมีเวลาให้เขียนบทแค่หนึ่งคืนอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็โดยรวมทุกคนก็สามารถใช้เวลาหนึ่งคืนนั้นทำออกมาเป็นหนังคนละหนึ่งเรื่องได้อย่างมีประสิทธิภาพครับในข้อในในระยะเวลาที่จำกัดขนาดนี้
ครับ เอาละครับถึงเวลาแล้วนะครับที่จะเป็นช่วงตัดสินนะครับและก็จะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นครับที่จะเป็นผู้ชนะในวันนี้ครับซึ่งผู้ชนะของเรานะครับจะได้รับ โทฟี่ครับ และแน่นอนครับจะได้ไปฝึกงานกับพี่เมธของเราครับเป็นเวลาสามเดือนถึงเวลาแล้วครับ ที่จะต้องเลือกผู้ชนะเพียงคนเดียวเชิญครับ
ก็ขอเลือกน้อง ไทยเป็นผู้ชนะในการทำภารกิจดังกล่าวครับ ดูแล้วเป็นคนที่มีความครบทุกด้านนะฮะในด้านก่อนการเล่าเรื่องการเขียนบทการถ่ายภาพเหมือนมีเซนส์ของความเป็นผู้กำกับที่ดีอะทำหนังได้พอดีไม่ไม่มากไปไม่น้อยไปพอดูหนังแล้วก็เห็นได้ชัดว่ามี skill การทำหนังที่ที่มากกว่าอีกสองคนอย่างเห็นได้ชัดเลย
ดีใจที่ชนะแล้วก็ดีใจที่มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอพี่เมธซึ่งโดยปกติแล้วเราจะไม่มีโอกาสได้ไปเจอเขาแบบอย่างเงี้ย แล้วพูดคุยกับเขาถามอะไรเขาก็ได้ อันนี้คือเป็นเป็นโอกาสที่ดีที่แบบได้ได้มาเจอคนทำงานจริงๆ
เอาละครับและตอนนี้นะครับต้องให้พี่เมฆนะครับ มอบรางวัลโทฟี่นี้นะครับให้กับผู้ชนะของเราน้องไทยครับ
ยินดีด้วยครับน้องไทยครับ
ยินดีด้วยครับ
หวังว่าสักวันหนึ่งจะได้ดูหนังของน้องไทยในโรงภาพยนตร์นะครับ
อื
ขอบคุณครับ
ม
ของของน้องแป้งเนี่ยคือตัวเองมีมีของดีอยู่แต่ก็ขาดวิธีการเล่าที่ที่มั่นใจนะเพิ่มความมั่นใจในตัวเองเข้าไปนะครับหนังน้องจะสนุกได้น้องต้องเชื่อว่ามันดีก่อนเชื่อในความคิดของเราก่อนอะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ของคิวเนี่ยก็พยายามทำความเข้าใจศาสตร์ของภาพยนตร์ให้มากขึ้นนะครับถ้ารู้จักมันดีแล้วรู้จักการใช้ช็อตแล้วก็สนใจเรื่องการถ่ายภาพมากขึ้นอีกนิดนึงอะ
ครับ
หนังที่เขาทำมันจะไม่เหมือนใครครับเชื่อว่าจะเป็นแบบนั้นครับจะมีความพิเศษโดดเด่นมากขยันทำครับมีเวทีไหนให้เราลงซ้อมอีกก็ลงไปไม่มีเวทีไหนแล้วก็ทำหนังทำดูเองอยู่ที่บ้านก็ได้
ครับผม ครับ
เชื่อว่าวันหนึ่งก็เราก็จะเก่งขึ้นครับ
การต่อยอดในอนาคตคือความใส่ใจ detail เพราะว่าดูหนังเพื่อนๆแล้วแบบอ๋ออ๋ออ๋อเราเห็นข้อบกพร่องตัวเองเยอะมากก็เลยรู้สึกว่า เราต้องไปศึกษาจริงๆยอมรับอะไรพี่เขาพูดมานี่แบบเออจริงว่ะเออจริงว่ะจริงว่ะจริงๆตลอด
คือถ้าคิดจะทำหนังจริงๆก็คงต้องรู้เยอะกว่านี้ แล้วก็อย่างที่พี่เมธบอกก็คงต้องมั่นใจกว่านี้ ก็คงต้องกลับไปแก้เรื่องความมั่นใจแล้วก็เทคนิคการถ่ายทำหรือว่าความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการทำหนังอะไรอย่างเงี้ย
จบไปแล้วครับสำหรับจิบฝันบันดาลใจในอาชีพผู้กำกับครับถือว่าตอนนี้นี่สนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เมฆด้วย
ยินดีครับ
แล้วก็น้องๆทั้งสามคนนะครับเรียกว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่ให้น้องๆได้สัมผัสโลกการทำงานจริงของมืออาชีพครับซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับแล้วน้องๆก็เอาไปเป็นโอกาสต่อยอดการทำงานจริงได้ในอนาคตอีกด้วยครับโดยจิบฝันบันดาลใจครับพร้อมที่จะเป็น connection นะครับที่จะเชื่อมต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆไปสู่ความฝันที่น้องๆตั้งใจได้ครับต้องขอขอบคุณ Nescafe ทรี in วัน ด้วยครับต้องขอบคุณวันนี้จริงๆครับไอดอลวันนี้ทำให้พวกเราได้สนุกมากๆครับขอบคุณพี่เมฆครับโอ้โห
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับ
และแน่นอนครับน้องๆของเรา อีกทั้งสามคนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องคิวน้องแป้งแล้วก็น้องไทยครับแล้วอย่าลืมนะครับ ตามเข้าไปดูเบื้องหลังสนุกๆนะครับแล้วก็ไปลุ้นกับพวกเราครับว่าในแต่ละอาชีพเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะครับเข้าไปเล่นเกมกันได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เนสกาแฟ Thailand ของรางวัลเพียบเลยครับแล้วสัปดาห์หน้าครับมาลุ้นกันใหม่ครับว่าอาชีพต่อไปจะเป็นอาชีพอะไรสนุกขนาดไหนเข้มข้นขนาดไหนที่นี่ครับจิบฝันบันดาลใจครับทุกวันพฤหัสบดีสามทุ่มตรง Play จี ที เอช On Air ครับวันนี้ผมคโตะลาไปก่อนครับพี่เมฆครับขอบคุณมากครับน้องๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ รายการจิบฝันบันดาลใจแล้วก็ Nescafe ทีนวันที่ให้โอกาสดีๆสำหรับพวกผมสามคนอาชีพผู้กำกับและอาชีพอื่นๆทุกอาชีพ ที่ ได้มาเจอของจริงทำงานจริงๆสัญญาว่าจะเอาประสบการณ์ที่ได้ทุกอย่างที่พี่เมธสอนไปใช้งานให้เป็นประโยชน์ที่สุด ครับขอบคุณครับ